นี่เห็นไหมครับ เวลาเราทำก็ ทำเป็นโครงขึ้นมาอย่างนี้เราก็มาประกอบเอานะครับผมนี่ คือเราทำ เป็นลิ่มเป็นลิ่มเป็นลิ่มทีนี้เราก็มาประกอบข้างบนเลยนะครับนี่ มันก็จะเป็นซุ้มไม้เลื้อยของเราที่ ใช้ได้อย่างนี้เลยครับผมเราก็ปลูกไม้เลื้อยให้มัน เป็นไม้เลื้อยไม้ดอกนะครับให้มันสวยๆงามๆของประดับสวนของเราได้เลย นะครับนี่ สวัสดีครับบ่าวเซมบ้านสวนสวัสดีครับผม วันนี้กับบ่าวเซมกับสิพาพี่น้อง มาทำซุ้มไม้เลื้อยนะครับผมซุ้มไม้เลื้อยประดับสวนนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่ซุ้มไม้เลื้อยที่บ่าวเซมทำขึ้นมาเองนะครับผมใช้งบก็ไม่เกิน 2,000 นะครับผมจากเศษไม้ที่เป็นไม้ลังนะครับไม้ลังก็เป็นไม้ที่ดีแล้วก็เป็นไม้เนื้ออ่อนก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันครับผมเป็นไม้ที่ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปหาซื้อไม้มาแล้วก็มาทำขึ้นมานะครับผมไว้สำหรับประดับสวนเรานะครับผมทำเป็นไม้เลื้อยไม้ดอกนะครับผมหรือว่าใครจะทำเป็นค้างผักค้างถั่วค้างพลูค้างอะไรก็ได้หมดนะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการฝังเสาเทปูนนะครับ นี่ฝังเสาเทปูน เพื่อ ให้อีกเสาหนึ่ง มาแนบกับเสาตัวนี้นะครับเราจะทำเป็น2ท่อนนะครับผม ก็เพื่อต้องการให้เขายึดแน่นนะครับจะได้ไม่ล้มนะครับผม2ต้นนะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับเหมือนกันเลยนะครับผม2ต้นเลยทำเหมือนกันนะครับ ความลึกก็แล้วแต่สถานที่นะครับ นี่เหมือนกันเลยนะครับผมก็จะเทปูนไว้โอบเสาต้นหนึ่งไว้นะครับ เพื่อต้องการอีกต้นหนึ่งมาแนบข้างนะครับผมเป็นเสาหลักนะครับ พอเราเทปูนเสร็จแล้ว ฝังเสาเสร็จแล้วเราก็จะเอาเสาหลักนะครับผม มา เจาะคานนะครับผมมาเจาะคานรับ กับ คานบนนะครับ คือตัวนี้นะครับผม นี่ตัวนี้จะเป็นคอนะครับผมคอรับคานตัวบนนะครับ เราก็จะบากไม้อย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่แบบนี้แล้วก็จะเจาะรูนะครับผมเจาะรูตรงนี้ใส่น็อตนะครับผม ใส่น็อตนะครับตรงนี้ เราก็จะมาหา จุดศูนย์กลางก่อนนะครับ อันนี้82 82ก็จะได้41นะครับผม ศูนย์กลางของเขานะครับ41แล้วก็มาร์กไว้ นะครับผม41คือจุดศูนย์กลางนะครับผม7 นิ้วก็จะเหลือ3 ครึ่ง นะครับ7 นิ้วก็จะเหลือ3 ครึ่งก็ จะเป็นจุดศูนย์กลางสำหรับเจาะน็อตนะครับ เจาะใส่น็อตนะครับผมเจาะรูใส่น็อตนะครับ แบบนี้นะครับ เจาะตรงกลางเลยนะครับ หรือว่าถ้าใส่2ก็ต้องเจาะข้างอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าเราจะใส่เดี่ยวนะครับใส่ตรงนี้ มันก็คงจะไม่เบี่ยงนะครับผม นี่คือจุดศูนย์กลางที่เราวัดแล้วก็เจาะรูนะครับ นี่ พอเราเจาะรูเสร็จแล้วเราก็จะเอาน็อตมา ใส่ดูว่าใส่ได้ไหมนะครับ โอเคเลยนะครับผมพอดีเลยนะครับ ใส่แหวนลงไปแล้วก็ใส่น็อตนะครับผม นี่อย่างนี้นะครับนี่ก็สามารถที่จะอยู่แล้วนะครับนี่เราก็ขันให้แน่นนะครับตัวนี้ เสร็จไปหนึ่งตัวนะครับผมตัวที่สองก็ทำเหมือนกันนะครับผมทำเหมือนกับเสาแรกเลยนะครับ นี่แน่นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แน่นมากเลย แจ๋วเลยครับผมแบบนี้นะ ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างครับผมเสารับคานนะครับตัวนี้จะเป็นเสารับคาน เสารับคานบนนะครับผม นี่ครับตัวนี้ สองทางนี้ก็จะเป็น ตัวที่เราสำหรับ เอาคานบนมา วางตรงนี้นะครับผม ลงตรงนี้เลยนะครับผม ทำเป็น ริมให้เขาสำหรับลงนะครับผมนี่นะครับบากไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จเนาะเราก็จะเอา เสาอีกต้นนะครับมา ทาบ แล้วก็จะใส่น็อตนะครับผม ใส่น็อตใส่ตะปูขันให้มันยึดกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ขันสกรูให้แน่นเลยนะครับผมนี่อย่างนี้ ก็จะได้เสา นี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นคานรับนะครับผมคานรับ2ตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ2ตัวทำเหมือนกันนะครับผมสองข้างนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับเวลาเราทำก็ ทำเป็นโครงขึ้นมาอย่างนี้เราก็มาประกอบเอานะครับผมนี่ คือเราทำ เป็นริมเป็นริมเป็นริมทีนี้เราก็มาประกอบข้างบนเลยนะครับนี่ มันก็จะเป็นซุ้มไม้เลื้อยของเราที่ ใช้ได้อย่างนี้เลยครับผมเราก็ปลูกไม้เลื้อยให้มัน เป็นไม้เลื้อยไม้ดอกนะครับให้มันสวยๆงามๆของประดับสวนของเราได้เลย นะครับนี่ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเซมบ้านสวนด้วยนะครับคลิปหน้าบ่าวเซมจะมีอะไรมาแนะนำหรือว่าเกี่ยวกับการเกษตรในสวนของเราในบ้านสวนของเรา ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปหน้าเขาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ